บล็อกไปได้พอใจผู้ใดก็บล็อกไปได้ เป็นอย่างนั้น เอาทนแดดบ่มีโน้ตบุ๊กก็ได้ อันนี้ก็ทำโน้ตบุ๊กกันเลย โทรศัพท์อ่อน เจ็บไปด้วยอันนี้ เปิดได้ที่หน้าต่าง อันนี้มันเปิดที่หน้าต่าง แต่ทีนี้ ของผมนะมันมีนะคำว่าหน้าต่างมันเป็นคู่นะแต่ทีนี้มัน <laughs> อยู่เฉยๆมันมีหน้าต่างเดียวหน้าต่างคู่ น่าจะเป็นตัวนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อันนี้ของผมอีกแล้วนะ เอาตามจำนวนรูป ก็คืออยากรู้ประวัติใครก็คือ ตอนนั้นดาราสนีใช่ไหมใช่กูไปดูอยู่ว่าคำว่าหน้าต่างมันของใครของไอ้ศักดิ์ ทีนี้กูก็เลยไปลองดูเอามึงลงไปในบ้านแล้วทีนี้มันเพื่อนบอกว่ากูละลาบละล้วง ไม่ได้มันเยอะเกินอยู่กับอาจารย์น่ะ อยู่กับอาจารย์เนี่ยกสทช.น่ะมันจะอยู่ใน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฉดสีน่ะ แล้วก็ตึกโครงสร้างของตึกทีนี้คือ ถ้าใครอยากซื้อก็เข้ามาซื้อแต่ทีนี้ กูไปถามไอ้นี่มันบอกว่ามันไม่รู้เรื่อง ผมไม่อยากให้เนี่ย ดาริ่ง64ใช่ไหม ลาย BMW เนี่ย ของเรา6ใช่ไหมใช่ ใช่ไหมใช่เราบอกเยอะ เออ ถอดแบบออกมาเลยเหรอ ของ BMW ครับเกมตัวนี้ครับ เกมความเร็ว ทีมเรื่องอะไรนะ แล้ว ค่าโทรด่าลิงได้ยังได้แล้วใช่ไหม โอเค ส่งรายงานแล้วใช่ไหม ว่าเราเป็นการเล่นการพนันกันมา เฉยๆนะกี่ปีมากูลืมไป3 ปีแล้วเว้ย3 ปี3 ปี ไล่ตั้งแต่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชามาเลย3 ปีน้ำผึ้งอาบยาพิษ การโทรนะ ต้องแจ้งตลอด เพราะมันเป็นการเล่นการพนัน มันมีมูลค่าเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ มันขึ้นอยู่ที่เราจะตกลงก็จริงทีนี้ มูลค่าของการเล่นการพนัน80 ล้านบาท80 ล้านบาท3 ปีต้องรายงาน ของเรารายงานต้องรายงานตลอดเวลาเล่น ได้มา ไม่เกี่ยว เราจะส่งตัวแทนเข้ามา แต่ละสโมสร กูไอ้ห้อยกูถามนะไอ้นี่มันยังเป็นเด็กอยู่ คนสุดท้องเหมือนกันนะ ไอ้พิสูจน์ช่างดีไม่อยากพูดมาก เคยด่ามันจะร้องไห้มาเลย ในใจมันก็อยากจะได้ดีนะ ไอ้นี่มันไม่รู้3 ปี 3 ปีต้องรายงาน80 ล้านบาทขึ้น แล้วก็ถือร่วมกันเฉยๆให้เราโกยก่อนนะเว้ย ให้เราโกยก่อน โกยหมายถึง ให้เราเอาก่อนก็คือแล้วก็ตามสัญญานะก็คือ50-50เลยหลังจากท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่าเราจะละ แต่ตัวดาวเทียมเราคนเดียว ส่วนแจ็คมานะเอาออกไปแล้ว เอาออกไปแล้ว ขี้เกียจรำคาญแล้วก็ มันมีอยู่เฉย ตอนนั้นมัน4 ล้านกว่าช่อง4 ล้านกว่าช่องได้มาเพิ่มอีกวันสุดท้ายอลันต้า ไม่ใช่ประมาณหมื่นกว่าหรือแสน1 2 3 0 5 0 6 0 6 1 ล้านช่อง1 ล้านช่อง06ประมาณ1 ล้านกว่าช่อง ก็เหมือนเดิมแหละก็คือ4 ปีก็คือ หลังจากท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ลงจากนายกรัฐมนตรีแล้วก็50-50ก็คือไล่64เหมือนเดิมแหละ ตัว30 บาทรักษาทุกโรคไม่รู้จำไม่ได้ เยอะ นั่นแหละ จำไม่ได้ มีอยู่ เพราะอะไร ไมเคิลเฟลเสียเหรอ เสียหมดเลยเหรอ โอเค เจียงตับเลย <laughs> ไมเคิลเฟลไมเคิลเฟล ไมเคิลเฟลไมเคิลเฟล เคเบิลเสียหมดเลยเหรอใช่ โอเค ไมเคิลเฟล เสียหมดแล้วโอเค ไมเคิลเฟล ไมเคิลเฟล ไม่มีหมักนะ ไม่ได้เสียลิขสิทธิ์กับสิทธิบัตรใช่ไหมเออโอเค อืม ก็เหมือนเดิมแหละเออ เออขอจ่ายหน่อยครึ่งหนึ่งโอเค จ่ายครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยๆหักไปจนกว่าจะหมด หมดเมื่อไหร่ค่อยว่ากันไมเคิลเฟลป์สเรา13เหรียญทองโอเค ของเราเกงหลุดตูดโอเค ตรงนี้ โอเค